อ่ะทุกคนวางเตียง
โอเคสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอด
แต่ฉันก็ตาย
ไปไหนวะน่ะ
กูจะไอไอ
ตาย
อ้าว พี่ไปล่ะ
ตาย
เอ้า เอาไปเกิดด้านล่าง
ไม่เกิดบนต้นไม้
ฮะ
หนูเกิดบนต้นไม้
ไหนอะเอ้า มาจากไหนนี่ โอเค วันนี้นะคะ เราจะมาเอาชีวิตรอดใน
ฉันกินแอปเปิลทอง
map นี่แล้วก็เรามาอยู่กันใน map อยู่บนพื้นที่เดียวเดี๋ยวเราอยู่บนท้องฟ้าด้วยนะคะผมแล้วก็
เฮ้ยอย่าดันฉัน
เราได้ทำการเตียเด้าไปเนี่ย
ไปทำอะไร
เอ้ยอย่ามาสิงร่างฉัน
เด้ง
โอเค
เด้งนะเด้งนะ
อันนี้คือ
พี่ไปดูเครื่องหนู
อ่าคนสเปะ
เด้ง อ่ะเด้งหน้าเด้งหลังอ่ะเด้งตูดเด้งตูดเด้งตูดเด้ง
สิบหายแล้วสิบหายแล้วสิบหายแล้ว
ไม่สายละ
โอเค แล้วพวกเราเนี่ยจะ
ต้องทำอะไร
ขอโทษ
สรุป concept map นี่ก็คือแบบเล่นมาค่ะมาทั้งชาติ
โอเคมา
แต่ก็ยังไม่เก่งอยู่ดี
เล่นมาครับทั้งปีอ่ะ เป็นปีเลยแหละ แล้วอันนี้ทุกคนจะสงสัยว่าที่ใครน้องไปไปนะครับผมจากช่อง Happy Day นะ
ใช้เคปปี้
แล้ววันนี้นะครับน้องๆ Happy Day จะมาเล่นอะไรกันครับ
วันนี้จะมาเล่นตีพี่ปีค่ะ
ว้า ก็ตายเลย
ไม่แน่
ไม่ใช่มาเล่นตีเว้ย บอกให้เล่นดีๆต้วมบักนี่ห่วยเนาะ
พี่ตุย
โอ้ยเนาะ อายอายอายขอเพลงสลอสแลด้วยอาย อายกระดูก
ค่ะเผื่อเอ้ย
แต่คามูบอกว่าคามู
ขอสลอสแล
เอา
โอ้ยเราจะตัดไม้
ตัดไม้ดิ
หรือว่าแค่แค่แก
เฮ้ยทุกคนพี่ขอตัดใบต้นไม้ด้วยมันจะได้อันนั้นไง มันจะได้มาเป็นพืช
แล้วของที่พวกเราเตรียมไว้นะครับ ก็จะมีทั้ง
สบง
ตูดทอฝันเนี่ยมันบังกล่องเนี่ยที่เปิดไม่ ไม่ไม่ไม่อย่าตีดิอู้
เลิกเล่นเลิกเล่นทุกคนทุกคน save save ต้องเตียงไว้ก่อน
เออ save เตียงไว้ก่อน save เตียงไว้ก่อนเพราะว่าเราเกิด
กดคลิกที่เตียงทุกคนกดคลิกที่เตียง
เออพี่ save แล้วพี่ save แล้ว โอ้ยอย่าตีตัวเองไม่ save เดี๋ยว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 เร็วๆช่วยกันตัดไม้ดิ
ถ้าฝัน save จัง
save แล้วจ้าบัก
ช่วยกันตัดไม้โอ้ไม่ต้องหนีไม่ต้องตัดพี่ว่าเราพกของมาด้วย
พี่บีดู
ของที่เรามีนะครับ
พี่บีดูแหลก
อ้าว ของที่เรามีนะครับก็จะมีแอปเปิลทองนะครับ เอาไว้ประทังชีวิตนะครับ
ตุยเลย
ไม่รู้มันจะเอามันทำไมเนี่ยไอเด็กคนเนี้ย
<laughs> อย่าตีหนูนะถ้าตีหนูนะหนูตีคืนนะ อย่าตีหนู
ไม่ใช่ทอฝัน เราจะมีไม้นะคะ
ใครตี ใครตีหนู
ไม่ใช่พี่ตีพี่ปี
นี่เราเราปักทอสไว้ครับ แล้วก็จากนั้นก็ตัดไม้ครับ
ไม่ตี
มาตัดไม้เร็วๆ
ในในกล่องมันมีไม้อยู่ ตัดไม้ให้ได้สิบหกบล็อกดี
โอ้พี่ว่าเราจะน่าจะพอทำได้ เอ้ยพี่คิดออกแล้ว ถ้าเกิดว่าเราตกไปข้างล่างนี่คือเรา
ตุย
ตุยแน่นอน <laughs> อย่าลืมนะครับ กดไลค์อย่าลืมนะ ผมทิ้งลิงก์ช่อง Happy Day ไว้ใต้
พี่ปีใครใครทำหนูหนูอุตส่าห์ค้าไม้เสร็จแล้วแล้วไม้มันไปอยู่ข้างล่าง แล้วไม้อ่ะมันหก
เออขอโทษขอโทษเมื่อกี้อาจจะไปเปิดตีก็ เรามึงโผล่มามึงถีบหน้ากูได้อะ
พี่ปี
กระดูกเจ็บไหมครับ
พี่บีพี่บี
เออ
เมื่อกี้ทอฝันเป็นคนทำใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่
โอ้ยอย่ามาตี
ก็หนูไม่ได้ทำแต่หนูให้ของ
ของมันจะหมดอยู่แล้วน่ะ
พี่ปี
ของไม่หมดหรอกเพราะว่าหนูมี
ดูกูเซฟไปบนต้นไม้อีกแล้ว แล้วแล้วกูจะลงยังไงอ่ะอ่ะแล้วกูจะลงยังไงอ่ะ
พี่บีทอฝันน่ะ
นั่น เพราะมันคนเดียว
พี่บีเปลี่ยนด่านก่อนให้มันเป็นด่านอันนั้นก่อนหนูจะได้ลงไปเก็บ
โอ้ย เพราะมันคนเดียว
ก็ไม่มีใคร
ก็เพราะฝันคนเดียวอ่ะโอ้นอ
ก็ไม่มีใครสนใจ
งั้นคลิปนี้ผมขอปิดคลิปแล้วกันนะ
ไม่ต้องปิด
ผมไม่เล่นแม่มละ
หนูไม่อยากปิด
โอ้ เล่นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวตีตกอีกอ่ะ
ก็หนูก็หนูเล่นไม่เป็นอ่ะ
ปัญญาอ่อนมาก
เล่นไม่เป็น
พวกเราเล่นกากกันนะ มันมัน
คนทุกคนไปใส่ไหม
ผมทิ้งลิงก์ Happy Day ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ มี Facebook กันไหมสองนี้
เอาไป
Facebook ต้นไม้สูงต้น
เอาไป
เฮ้ยเรามีปุ๋ยไว้อยู่นี่ทำไมเราไม่ใช้ปุ๋ยอ่ะนี่เอา ปุ๋ยเอาไปดิคนจะวางปุ๋ยอ่ะ เอาไปหยิบต้นไม้ไม่ได้หยิบปุ๋ยไอ้เปรต
เดี๋ยวพี่จะเข้า
เดี๋ยวเขาบอกให้ตัดไม้แล้วก็ทำรอบๆบ้านก่อน
อ่ะหนู
โอ๊ยแล้วไม้หายไปไหนหมดเนี่ย
หนูมีโต๊ะอินชาร์จ
ไม้อ่ะโอ๊ยทุกคนไม้หายไปไหนหมด ฮะ ไม้มันเป็นไม้แบบท่อนไม้แบบไม่ยังไม่ครับ เอาฟันเอาไปเหรอ งั้นพี่ขอเพชรหน่อยขอเพชรหน่อย
อ่ะเดี๋ยวหนูเอาเพชร
แม่เซฟอยู่บนต้นไม้อ่ะอือ
ให้มันในกล่อง
อ่ะเหือตกรอบสี่กระดูกหักขำแตกเลย ไข่ฉัน อ้อ
อ่ะเดี๋ยวหนูให้เดี๋ยวหนูให้รองเท้ากางเกงมา
วู้ ฮิว
เฮ้ยพี่ปีหนูคิดว่าเราต้องควรกับเติมนิดนึงแล้วแหละ
พี่ว่าตอนนี้ครับผมมีเพชรอยู่แล้วผมก็
หนูมีกางเกงใครจะเอากาง
แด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  เอาไปอ้าวอย่าตีฉัน
ใครจะ ใครจะเอากางเกงหนูเอาได้เลยนะ
กางเกงในทองอันนี้คือกางเกงในเพชรแล้วอย่าลืมกางเกงในเหล็ก
เอาไป
เอาไว้ปกป้องค่ะ
ใครเก็บของหนูไป
ใส่บ เนี่ยอยู่เนี่ย
ทำไมหนูไม่มีคนเดียว
เอาเอาอันนี้ไป
ไป ไปมาชิม มา
โอเค
ฝาน
ผมชาให้เอาไว้
สูตรเลย
ใช้เลยใส่กางเกงไปเลยเดี๋ยวมันหนาวไข่เอา
ไม่หนาว
อืม